อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่เกม CarX Drift นะครับ เป็น part ที่ อะไรวะเจ็ดหรือแปดจำไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นละกันนะครับ วันนี้นะครับผมได้ทำการซื้อรถมาใหม่นะครับ ก็คือเจ้าตัว F C O N เอฟ ซี เก้าสิบ นะครับ แต่ในโลกความเป็นจริงนะครับก็คือเจ้าตัว Rx เจ็ด นะครับ ตัวที่เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่ใช่ เอฟ ดี นะ เอฟ ดี นี่ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวเราเอาลองรถ ไป drift กันนะครับ ว่าสต็อกมันเป็นยังไงนะครับผม อ่านี่ครับ ลองจอดครับ ได้ยินเสียงโรตารี่ฮะตอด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 เลยนะฮะ ก็ถือว่า drift ได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งอะไรดีกว่านะครับ ชอบเสียงเวลาจอดอะ ตอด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 นะ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งรถกันดีกว่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเพลงหน่อย รู้สึกมันจะดังเกินนะ ประมาณนี้ละกัน โอเค กลับมาที่การลาดนะฮะ รถคันนี้นะฮะ top speed เดิมๆอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะฮะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่ ตัวนะฮะ ในนิวตัน torque torque อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม เราจะใส่เป็น ultimate นะครับผม ซึ่งความเร็วจะเป็นสูงสุดจะเป็นอยู่ที่นะครับ สองร้อยห้าสิบสาม นะครับผม แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม นิวตันเมตร อย่างแรกนะฮะ ขออนุญาตโหลด โหลด stance นะฮะ อ้าว อ๋อ มันโหลดสุดอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาเราไปแต่งรถนะครับ body kit นะครับ ก็ สองแสนนะ โอเคนะครับ ไป เราไปดูที่ไฟหน้านะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันที่หนึ่งก็สวยนะ แต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่านะครับ เป็นช่องอากาศเจาะเข้าไปนะครับ ต่อมาเป็น front bumper นะกันชนหน้าอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองโอ้ยอันนี้ถอดเลย อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันไหนดี นี่นี่ก็หน้าแหลมแหลมเฟี้ยวเลยอะ อ่า นี่นะ นี่นี่ก็ เหมือนรถดริฟต์ดีนะ เท่นะฮะ ผมขอเป็นแบบนี้ดีกว่า สไตล์เดิมๆหน่อยนะครับ ต่อมาที่ hood นะครับ เรามาดู hood อันนี้ hood เดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก เปิดเครื่องเลยนะครับ จะได้เห็นเครื่องโรตารี่นะฮะ นี่นะครับ เครื่องโรตารี่นะครับ ไม่เอาดีกว่า ใส่ฝากระโปรง อันไหน อันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วกัน นะครับ ต่อมากระจกข้าง อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันนี้แล้วกันนะครับ เป็นรถแข่ง ต่อมา roll bar นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือไม่ใส่ ใส่ไปแล้วกันเต็มลำนะครับ ต่อมา skirt อันที่หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ เอาเป็นอันไหนดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม ต่อมา truck นะครับ ฝากระโปรงหลัง อันที่หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม หนึ่งนะครับ สอง สองมีเหมือนกับกันกระจกนะครับผม อันนี้เป็นแบบฝาปิดนะฮะ ดูเหมือนรถกระบะนะ เออ อันนี้ดีกว่า ดูเท่ดีนะครับ ต่อมากันกันชนหลัง กันชนหลัง อันที่หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม ถอดไป อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หกครับ อืม อันไหนดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าถอดจะดูโล่งๆ อันนี้ดีกว่า มาดู โล่งๆหน่อยนะครับผม ต่อไปสปอยเลอร์นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ โห อย่างรถ จี ที เลย นะครับผม อันสุดท้าย ผมปล่อยไว้อย่างนี้เดียวโล่งๆนะครับ ต่อมาไฟท้ายนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือการถอด อันที่สาม อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่ห้านี่เป็น แอล อี ดี ทั้งอันเลยนะฮะ แต่ผมว่าเหมือนในโลกความจริงก็ใส่อันนี้กันนะ โอเค ท่ออุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันที่หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันที่เจ็ด อันที่แปด ท่อออกทางไหนดี ออกคู่ ออกข้างนี้ข้างเดียวแล้วกันนะครับ ต่อมาเบาะผมใส่เป็นเบาะคนรถแข่ง รถแข่งนะครับ เฉพาะเบาะ เบาะที่เป็นคนขับแล้วกันนะครับผม ต่อมา เป็นพวงมาลัยนะครับผม สเต็ปเดิมครับ ขอตัวนี้แล้วกันนะครับ ต่อมา มือเบรกนะครับ มัน รถมันเตี้ยนะ มือเบรกก็ต้องสั้นๆหน่อยก็เป็นอันนี้นะครับผม ต่อมาคันหัวเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่อันนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาล้อ ล้อใส่เป็น อาร์ เอฟ วัน เหมือนเดิมดีกว่านะ บี บี เอส นะฮะ ตึ๊ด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 นี่ อันนี้ มันจะดูแปลกๆนะ ผมชอบอันนี้แหละ อ่ะ ก็ใส่ บาย ปึ๊บ อ่ะ โอเค อ๋อ เราลืมแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว อุ้ย เฮ้ย ขออภัยครับ พัดลมจู้ โอเคนะครับ เหลือก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ขอบยางใส่เป็นตัวโยแล้วกัน ต่อมาเราไปที่พ่นสีนะครับ อืม เอฟ ซี นะฮะ เน้นตามเรื่อง Initial D แล้วกันนะครับ ก็คือสีจะเป็นสีขาว ขาวเป็นขาวอะไรดี ขาวเม็ด ขาวดีไหม เปลี่ยนสีดีกว่า เป็นสีอะไรดี รถคันนี้ควรจะเป็นสีอะไรดี ผมว่าสีขาว สีขาวดีกว่า นะครับ ต่อไปขอบล้อ ล้อด้านใน สีอะไรดีวะ ล้อ ล้อ สีน้ำตาลไหม หาได้จากไหน นี่หรือเปล่า ประมาณนี้ สีน้ำตาล อ๋อ อย่างนี้แล้วกัน อืม โอเค ก้าน ก้าน ทำให้เป็นสีน้ำตาลไหมเหมือนกัน โอ้โห แล้วเบอร์สีคือเบอร์อะไรเนี่ย ปึ๊บ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้เขาเข้ากันหรือเปล่า นะครับ ไป เดี๋ยวเราลองไปดิฟกันเลย นะครับผม ว่ามันจะดิฟได้ดีขนาดไหน ขออนุญาตจอดฟังเสียงเครื่องแล้วนึง ไอ้ยะนะฮะ ถอดถอดถอดเลย เสียงเครื่องเป็นเอกลักษณ์จริงๆครับสำหรับโรตารี่นะ เสียงเทอร์โบดังมากอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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  โอ้ยหมุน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  โอเคนะครับ ผมก็ ขอจบคลิปการแต่งเจ้าตัว เอฟ ซี นะฮะ เอ้ย เออ เอฟ ซี นะครับ หรือ Rx เจ็ด ยุค เก้าสิบ กันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ